หนึ่งสองสาม เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Mango Zero ทุกท่านนะคะ พวกเรา BNK48 ค่ะ
จำได้ดีเลยค่ะ บรรยากาศณตอนนั้นที่ครูเปิดเพลงให้ฟังครั้งแรกนะคะ กรี๊ดกันทุกคนเลยกรี๊ดทำไมไม่ได้ฟังเพลงเลยแบบพอเพลงดนตรีขึ้นมาตึ้งแบบ กรี๊ดทำไม <laughs> คือพอเพลงเปิดไปแล้วจบไปหนึ่งรอบไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> มีแต่เสียงกรี๊ด เคยต้องฟังอีกหลายๆรอบเลยแล้วก็แบบรอบที่สองก็มาฟังดนตรีฟังแบบความน่ารักแบบฟังแล้วครูก็ถามแบบรู้สึกยังไงบ้างชอบชอบค่ะ แล้วก็ฟังรอบที่สามคือโฟกัสเนื้อมากขึ้นว่าแบบโอ้เนื้อมันเล่าแบบนี้แบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากรู้สึกว่ามันเข้าถึงง่ายอะค่ะเนื้อเพลงมันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนน่าจะเคยพบเจอที่แบบเอ้ยเจองานดีแล้วอยากจะเมาท์มอยกับเพื่อนอย่างเงี้ย
เอาจริงชอบชุดมากแบบทุกคนแบบบิดไว้กับสิ่งที่ตัวเองได้รับ <laughs> แบบว่ามันเข้ากับทุกคนมากอย่างพี่เชอก็จะแบบอารมณ์แบบผู้ใหญ่หน่อยจะเป็นสีแบบสีเดียวๆแบบเป็นแม่เป็นแบบแม่พระ
แม่สวัสดีค่ะ
เป็นแบบดูเป็นผู้ใหญ่สำหรับอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้
เออ
จริงๆแล้วพวกเราก็ถือว่าจำท่าได้เยอะขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนมากเลยค่ะพอแบบมาเจอดีอ่ะปุ๊บก็เลยมีแบบสับสนพวกตอนเปลี่ยน blocking หรือว่าบางท่าที่มัน detail จัดๆอย่างเงี้ยแต่ที่เหลือเราก็คุยกับครูได้ด้วยแหละว่าแบบเราต้องการแบบไหนเราอยากเปลี่ยนท่าไหนหนูก็เลยรู้สึกว่าโดยรวมมันก็ราบรื่นมากกว่าที่คิดถ้าไม่นับรวมท่าที่เราอยากจะปล่อยไม้เต้นทุกอย่างก็ดีหมดเลยค่ะจริงเพราะว่าท่านั้นคือตอนแรกเราแบบกำลังเข้าที่แล้วอะกำลังมาแบบเฮ้ยฉันไหวฉันไหวฉันไหวจนกระทั่งมาเจอท่าฮุกเราเนี่ยแหละค่ะโอ้โห ไม่ร้องมันแล้วอะไรจริงแต่ว่าสนุกมากเป็นท่อนที่ได้ระเบิดพลังกับก่อนแรงสุดท้าย
ของเชอถ้าเรื่อง blocking ก็คือ มีจุดที่เดินไม่ทันบ้างกับ
ลุกนั่ง
ต้องหาช่อง เพราะว่าวิ่งวิ่งวิ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่อนข้างทั่วเวทีอยู่เหมือนกันค่ะ
หนูกับพี่เชอร์หนักลุกนั่งด้วยค่ะ <laughs> ก็คือฉากที่แบบพี่เชอร์ต้องนั่งอ่ะหนูจะยืนพอพี่เชอร์ยืนหนูนั่งแล้วก็คือแบบตอนที่มาท้ายๆกันอ่ะใกล้จบเพลงแล้วหนูก็ยืนมองคุยกับพี่เชอร์ ใช้ย่อยนะพี่เราสองคนเนี่ย <laughs> นั่งนั่งลุกลุกยืนยืนหมดเลยค่ะ
MV นี้ moment เยอะเลย แบบว่ามีครบทุกคู่มีครบทุกคนเลยอะไรเงี้ยน่าจะแบบให้ทุกคนฟินๆกันอะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่ตอนถ่าย teaser คือ ตลกดีค่ะเพราะว่าคือเขาก็จะเปิดเพลงบิวมาแล้วไอเราก็ไม่รู้จะทำอะไรดีก็แบบเหมือนยิ้มยิ้มแล้วก็ทำอะไรต่อดีวะ เออทำดิทำดิ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
มีคนนึงครูเอ๊ะ
ครูเอ๊ะ
นะ
ครูเอ๊ะจะบิ้วอยู่หลังก็
เธอต้องรักกันยังไงเธอเป็น
นี่เธอควงแขนกันสิเธอควงแขนกันสิเฮ้ยเธอหันมามองหน้ากันหน่อยเธอยิ้มสิยิ้มยิ้มเออยิ้มเออนี่
เป็นโมเมนต์ที่ ยิ้ม
ครูเอ๊ะบิ้วจริงๆครูบอกให้ทำ
ครู ตั้งใจคือครูมีหน้าที่ ครูมีหน้าที่กับเพลงแต่ว่า MV ครูก็ทำด้วย
เออ ใช่MV ครูบิวด้วย
ทุกอย่างครูช่วยครูช่วย
ใช่
ยอดตอนเราไม่เห็นมีอะไรเลย
เราเช้าไปไงพี่จริงครูยังไม่มาครูยังไม่ตื่นก็เลยต้องบิวกันเองแล้วแบบด้วยความ
ใช่ครูยังไม่มานะ แต่ครูแอบดูหลังกล้องนานอยู่นะคู่แรกเลย
ครู นานมากครูแบบ detail จัดมากแล้วครูเหมือนแบบพ่อแม่มาดูลูกเต้นในงานวันเด็กก็ ดีดีดีอันนี้ดีมากเลยเอ้ยสนุกได้อีกสนุกได้อีกคึกอยู่คนเดียว
ความเราสนิทกันมากๆพอแบบสมมติว่าหนูก็จับคู่พี่เป้อะ แต่เริ่มอะไรได้
อยู่ดีๆจะให้มาแบบโอ้จัดหน้ามาให้แก
เธอฉันโดนจัดนะฉันต้องจัดหน้ามาให้พี่แก้ว
หนูนะ
ก็4 ปีเหรอคะมองย้อนไป ถ้าวันที่2วันนั้นก็คือได้รับหน้าที่เต็มตัวด้วยกับการทำหน้าที่วง BNK นะคะกัปตัน ก็คนละเรื่องกับตอนนี้เหมือนกันนะ โตขึ้นเยอะค่ะแล้วก็เปลี่ยนมาเยอะประสบการณ์ เยอะขึ้นมากๆเลยตอนนั้นรู้สึกตัวเองยังไม่รู้เรื่องต้องทำอะไรบ้างนะยืนเป็นเด็กนอกดอยอยู่ <laughs> ตรงนั้นนะคะก็ดีใจมากๆที่วงเติบโตมาแล้ว4 ปีแล้วก็มี Original Song ของตัวเองแล้วค่ะเย้
ก็นานนานมากเลยค่ะเราก็เติบโตพร้อมกับฐานแฟนคลับใหม่ๆที่คอยติดตามพวกเรามาก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย support เรามาตลอดรวมไปถึงคนใหม่ๆที่อาจจะเข้ามาในครอบครัว BNK48 ก็อยากจะให้รักพวกเราทุกคนเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวของเขาแล้วก็อยากให้สัมผัสถึงความรักที่พวกเรามีให้พวกเขาเสมอด้วยในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคน fighting ไปด้วยกันกับโควิดนะคะ
ก็เหมือนชีวิตหนึ่งเหมือนว่า เอาจริงๆเหมือนพอเราอยู่ในเนี้ยอยู่BNK 4 ปีพอแบบเวลาออกไปข้างนอกว่าอุ๊ย โลกมันไปไกลถึงขนาดนี้แล้วเหรอ <laughs> มีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆว่าแบบเฮ้ย ทุกคนแบบสมมติถ่ายรูปอย่างเงี้ยสมมติเราก็ถ่ายรูปแบบมีความไอดอลใช่ป่ะพอออกไปเที่ยวอุ้ยโหทุกคนแบบเป็นนางแบบกันหมดเลยอะ
ทุกคนใช่แบบเวลาไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยทำไมเขาโพสท่าเก่งกว่าเราอีก่วะแบบเราแบบยืนโพสเฉยๆนี่แบบบางคนแบบเสยผม
แบบเอ้ยนี่เราไปอยู่ไหนมา ใช เอามาเลยมาเลย
แล้วอย่างเงี้ยแบบเออทำไมเขาโพสเก่งกันจัง
ก็เลยรู้สึกว่าเราอยู่วงในวงกันมานานมากแล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบได้มาเจอเพื่อนๆแบบความสัมพันธ์ที่แบบดีมากๆเลยคือเราไม่มีเพื่อนแล้วนอกวง <laughs> คือมีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้สนิทเท่าที่แบบอยู่ในวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็นอกจากที่พวกเราจะเติบโตขึ้นแล้วก็สวยขึ้นแล้วนะคะ
ขอค่ะ
โหทะเสยผม ก็มีแฟนคลับเราที่เพิ่มมากขึ้นด้วยรู้สึกดีใจมากๆเลยจริงๆตอนวันเดบิวต์ก็รู้สึกว่าโหคนมาเยอะจัง แบบไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้เราก็มีแฟนคลับที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะคะอยากให้มันเพิ่มขึ้นไปอีกทุกๆวันเลยนะคะทุกคน ช่วยอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ มีใครที่ยังอยู่ตั้งแต่วันแรกบ้างไหมคะ Put your hands up yeah ไปด้วยกันนะคะ yeah.
ค่ะก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราด้วยนะคะ ซิงเกิลที่ 10 ค่ะ เพลงหลักนั่นก็คือเพลง ดี-อะ นั่นเองค่ะ เป็นเพลง Original Song ของพวกเราครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็มีอีก 2 เพลงนะคะ นั่นก็คือ Only Today ที่จะมาในแบบ 2 แบบ 2 เวอร์ชันเลย เวอร์ชันแรกคือ A Cappella นะคะ กับอีกเวอร์ชันหนึ่งนั่นก็คือ Band Yo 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 แล้วก็อีกเพลงนึงที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเพลง
สกิดะค่ะ
เย้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ